สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องชิชาพาเพลินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ชิชาพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่โรงแรม PATTAYA Park นั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะเขามีสวนน้ำขนาดใหญ่มาก แถมยังมีสวนสนุกให้เล่นอีก ถ้าเพื่อนๆอยากไปเล่นด้วย เดี๋ยวเราไปตามกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องเข้าไปดูห้องพักกันก่อนนะคะ ไปดูกันเลย ถึงแล้วค่ะ ห้องชิชาเป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมคะ พอเปิดประตูระเบียงออกมานะคะ สิ่งที่เห็นก็คือ วิวทะเลอยู่ตรงหน้าระเบียงห้องเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ มีลมพัดเย็นสบาย อากาศก็ดีมากเลย แล้วก็ชิชาเนี่ยก็จะเห็นวิวสวนน้ำอยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวชิชาจะไปเปลี่ยนชุด แล้วก็จะลงไปเล่นสวนน้ำข้างล่างค่ะ อันนี้นะคะชิชาเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย ไปลุย นะคะจะไปเล่นสไลเดอร์นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นด้วยกันเลย ที่นี่นอกจากมีสวนน้ำแล้วยังมีสวนสนุกและเครื่องเล่นอีกมากมาย รับรองถ้าเพื่อนๆมาที่นี่ไม่มีเบื่อแน่นอนค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือรถไฟลอยฟ้าที่สามารถมองดูวิวของโรงแรมได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็คือกระเช้าลอยฟ้า น่ากลัวมากๆแถมสูงมากๆเลยค่ะ ส่วนนี่ก็คือรถไฟเหาะค่ะ น่ากลัวแถมหวาดเสียวด้วย ตอนนี้นะคะชิชาก็เล่นน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปทานข้าวนะคะ ที่หอคอยตรงนั้นเลยค่ะ สูงมากเลยดูสิ ตามมาเลยนะคะ หลังจากซื้อตั๋วแล้วเราต้องขึ้นลิฟต์ไปชั้น ห้าสิบสาม ค่ะ เพื่อเราจะไปทานบุฟเฟ่ต์ค่ะ เมื่อขึ้นมาถึงก็จะพบเจอกับวิวทะเลเมืองพัทยาแบบ สามร้อยหกสิบ องศา สวยมากๆเลยค่ะ ส่วนลานอาหารบุฟเฟ่ต์มีทั้งอาหารทะเล กุ้งแม่น้ำ ปลาแซลมอน ขนมหวานไอศกรีม และอาหารอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อาหารที่นี่ตักไม่อั้นตามใจเพื่อนๆได้เลยค่ะ
ไว้ไม่ได้
ตอนนี้นะคะชิชานะคะก็มาถึงหอคอยแล้วค่ะ นี่ก็คืออาหารที่ชิชาตักมานะคะ แล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะ ว่าด้านหลังของชิชาก็คือวิว PATTAYA ค่ะ สวยไหมคะ อาหารน่าจะอร่อยมากขนาดไหน เดี๋ยวชิชาขอตัวไปทานก่อนนะคะ ลุย นั่งทานอาหารไป ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินไป ฟินมากๆเลยค่ะ ชิชาเนี่ยลงมาจากหอคอยเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารก็อร่อย อิ่มมากๆเลยค่ะ แถมวิวก็สวยด้วย ชิชาขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าชิชาพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆตรงนี้ด้วยนะ บ๊ายบาย